สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ตอนนี้อยู่ game Grow a Garden อีกแล้วเช่นเคยนะครับทุกคน ก็ผมได้รีวิวผักนี้ไปแล้วใช่ไหมฮะ เดี๋ยวพาไปดูนะฮะ นี่ครับผม เจ้าผัก Pinkle Fruit Bitter Melon นะครับผม ต่อไปก็เป็นนี่ฮะสองอันนี้ก็เป็น ButterNut Squash กับ Spring Onion นะทุกคน พอเรารีวิวนี้เสร็จใช่ไหมครับ ผมก็จะมาต่อที่นี่เลยฮะ นี่ ตรงนี้นะผมเป็น Onion นี่ฮะ Jalapeno อะไรพวกนี้นะฮะ ให้หมดเลยนะ ก็เหลือ 2 ตัวนี้นะครับผม ButterNut Squash เราเริ่มมาจากที่ ButterNut Squash ก่อนในกันนะทุกคน Butter ผมมี ButterNut Squash อยู่ 1 อันนะครับปุ๊บพอดีเลยนะฮะ นี่ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงก็ปลูกกันเลยแล้วกันนะฮะ เอ๊ะแป๊บนึงนะ ผมขอเอามาถ่ายรูปปกคลิปก่อนนะทุกคน เพราะว่ากลัวว่ามันจะปลูกทีแล้วหายเลยนะฮะ โอเค ผมถ่ายเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยนะฮะ นี่ต้น tomato ผมนี่ก็ของดีของเด็ดนะ ชอบมาก วางไปเลยครับ ButterNut Squash เป็นระดับ rare นะทุกคน โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ใช้เป็น Watering Can แล้วก็ Sprinkler มา เสียงผมอาจจะเปลี่ยนนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าเนื่องจากว่าเหมือนเป็นหวัดนะฮะ Sprinkler แป๊บนึงนะ เอ Sprinkler เขียนไงวะ น่าจะเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> ถูกแล้วนะฮะ Sprinkler Godly Sprinkler มาเลยอันหนึ่งปึ๊บ แล้วก็ Basic Sprinkler นะฮะสองอันนี้ช่วยทำให้ผลใหญ่ขึ้นนะครับ ส่วน Advanced Sprinkler ไม่ช่วยนะ เหมือนจะช่วยแค่ติด mutation เฉยแต่ก็ใส่ใส่ไปนะ โอเค แล้วก็มานี่เลยฮะ ปุ๊บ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 รดน้ำครับ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นต้นนะ ไม่น่าจะเป็นผลเดียวนะฮะ เพราะว่าเนื่องจากมันโตช้านะครับ โอเค รดไปรดไป ผมคาดหวังนะ ต้นนี้น่าจะดูดีนะทุกคน เพราะว่าเนื่องจากว่าไอ้ต้นเก่าที่ผมรีวิวไปอันก่อนนะ คือแบบราคามันเวอร์จัดเลยนะ ต้นนี้ก็คงจะแบบเวอร์อยู่เหมือนกันนะ แต่มันเป็นระดับ rare ไง มันก็แบบคาดหวังอะไรไม่ได้มากอะแต่ถ้าเกิดเป็นระดับ rare แล้วมันทำ bug ผลใหญ่ยักษ์ได้นี่ก็โอ้โห บอกเลยครับ โกงแน่นอนครับทุกคน อันนี้โอ้ยแหลกแหลกแหลกอันนี้ก็เป็นสวนผมนะทุกคน เป็นไงสวนผมเริ่มรกขึ้นเรื่อยๆเลยใช่ไหมนี่ผมจะทำแบบว่าเป็นกำแพงเมืองจีนเลยนะฮะ ปิดบังสวนไว้นะฮะ แต่เดี๋ยวค่อยทำนะ ยังไม่มีเวลาแก้ไขเลยนะครับ โอเค ส่วนนี้ผมทำเป็นนี่ฮะ หม้อไฟลิงชิมแปนซีเป็นไง <laughs> สูงเสียดฟ้าเลยเห็นไหม นี่คอยกำลังทำอาหารกันนะบนท้องฟ้านะทุกคน เป็นหอคอยกอริลลานะครับ นี่แล้วส่วนวิธีการหาไอเทมของผมนะ ที่ผมทำแบบหาได้บ่อยๆนะทุกคน ก็คือเก็บผักที่มันแบบอันเล็กๆมานะครับ แล้วก็ติด buff เยอะๆนะฮะ ติดสถานะเยอะๆ อันไหนวะ หาก่อนหาก่อน นี่ฮะ ติดสถานะเยอะๆนะครับ เราเอามาใส่เลยฮะ ปุ๊บ อย่างเช่นดอกนี้ใส่ไปปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะมี mutation เพิ่มขึ้นถึง 67%เลยนะฮะ เราก็ใส่ไปอีกครับ หาอีก อยู่ไหนอีกว่ามีอีกไหม นี่ครับ ใส่ไปสัก2ดอกนะทุกคน ชึบ หายไปไหนวะเมื่อกี้ นี่ไง ใส่ลงไปครับ 2 ดอกจะมีโอกาส 90% ใช่ไหมผมกดไปเลยครับ ปุ๊บ นี่ฮะ มันไม่ใช้เวลาแค่ 7 นาทีเองนะฮะ ผมก็รอแล้วก็เดี๋ยวเอามาให้หนูกินนะครับ แล้วผมก็ใช้เป็นกอริลลาในการทำอาหาร ก็มีโอกาสที่จะ dupe ได้ไอเทม 2 ชิ้นนะครับทุกคน โคตรโกงเลย มาดูกันว่าโตถึงตรงไหนแล้วตอนนี้ ตอนนี้โตมา 21% แล้ว เฮ้ยทำไมโตช้าจังเลยเนาะ ผลยุคนี้โตช้ามากเลยนะครับ เดี๋ยว game จะอัปเดตภายใน7ชั่วโมงนะทุกคน ไวมากเลยนะ game อัปเดตนะฮะ ก็แป๊บแป๊บแป๊บนึงผ่านไปอาทิตย์นึงแล้วนะ เวลามันผ่านไปไวจริงๆนะทุกคน คือเวลาเหมือนไวเหมือนโกหกจริงๆนะ ชีวิตคนเรานี่มันสั้นจริงๆนะครับ เวลามันไวมากๆเลยนะฮะ นี่ ตอนนี้ก็ 33%แล้วหน้าตาเริ่มออกมาแล้ว เป็น butternut squash นะ อันนี้มีในชีวิตจริงนะ ต้น butternut squash นะครับ อันนี้เขาเอาไปทำอาหารพวกฝรั่งฝรั่งเศสอะไรเงี้ยกันนะฮะ ก็อร่อยอยู่นะฮะ มั้งนะไม่เคยกิน เห็นข้อมันเหมือนแบบว่ามันหน่อยอะ มันเหมือนผสมแบบพวกแบบผลไม้อะไรเงี้ยนะทุกคน เหมือนกินมัน ผสมกับถั่ว เพราะมันก็ชื่อเป็น butternut squash นะ โอเคลดไปครับ ในเรื่องจริงน่าจะหน้าตาเป็นอย่างนี้แหละนะ แต่นี่มันเป็นแบบแนวพิกเซลเฉยๆนะฮะ ตอนนี้เท่าไหร่ละ 48% แล้วครับทุกคน ลดไปเรื่อยๆนะฮะ นี่หลังจากเมื่อวานนี้ผมเผลอขายผักทิ้งทั้งตัวใช่ไหมผมไปเก็บมานะครับ ตอนนี้ผักก็มีเยอะพอสมควรแล้วนะ พอที่จะแบบว่าเอามาแจกคนดูได้เยอะแล้วนะฮะ ดูดิผมขายผักไปจนเงินผม2.8 ล้านแล้ว เงินแบบทะลุเวอร์มากนะฮะ ตอนนี้ 60%แล้ว โอเค ลดไปเรื่อยๆ นี่โอ้ใบมันเยอะมากครับ ใบเหมือนต้นรางจืดอะไรพวกนี้เหมือนใบแบบว่าเหมือนใบอาหารที่เราเอามาใส่ต้มจืดเลยทุกคน ผมลืมชื่อว่ะที่มันในต้มจืดจะมีใบประมาณนี้เลยทุกคน แต่อันนี้มันใหญ่ไง ลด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 72%แล้ว โอเค เยี่ยมมาก 80%แล้วนะทุกคน ปึ๊บ ลดนะ เปลี่ยนมุมลด เผื่อจะช่วยได้ เกี่ยวไหม <laughs> ไม่เกี่ยวหรอกนะ ลดไปลดไป ช่วงนี้เป็นหวัดนะ ไม่ดีเลยนะทุกคน เดี๋ยวต้องฉีดน้ำหมักสูตรทางบ้านผมนะครับ ฉีดแล้วทำให้ชุ่มคอแล้วก็ไม่ค่อยไอนะ รสอมเปรี้ยวหวาน ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว 96%แล้วทุกคน เฮ้ย ใบสวยนะ ผมชอบนะ มันดูเป็นพุ่มๆดีนะ ถ้าเกิดไปวางไว้หน้าร้านแบบร้านกาแฟ ร้านตัดผมนี่สวยเลยนะทุกคน นี่เลยลดไปเรื่อยๆนะฮะ แต่บ้านเราทำแบบไม่ได้ 100% ไง เพราะว่าเนื่องจากว่าแบบมันวางจำกัดอะทุกคนเขาอยากให้เขาแบบว่าเลิกจำกัดการวางได้ไหมอะมันจะดีมากๆเลยถ้าเกิดจำกัดการวางแบบออกไปอะทุกคน วางได้สักแบบ500ชิ้นอะไรเงี้ยจะดีมากๆเลยทุกคน นี่มันแค่หลักร้อยชิ้นเอง มันแป๊บเดียวก็หมดแล้วอะเดี๋ยวก็เต็มที่แล้ว นี่ไงเต็มแล้วทุกคน โอเค ต่อไปเราดูนะว่าผลจะเป็นยังไงนะฮะ ลดไปรัวๆ ลดน้ำรัวๆไป ผลคือดูดีมากครับ ไม่ใช่ผลดิ เฮ้ย อ๋อ ผมนึกว่าผล เห็นไอ้สีเหลืองๆเป็นผลเฉยเลยเมื่อกี้ ก็ว่าอยู่เอ๊ะผลหาแล้วหน้าตาแปลกจังเลย <laughs> นี่หมดพอดีนะ น้ำพลังน้ำแล้วหมดพอดี ลดไปลดไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รอผลเกิดอย่างเดียวนะครับ นี่ถ้าเกิดเรามีไอตัวอะไรนะแบบตัวที่มันทำให้ผลแบบใหญ่ขึ้นน่าจะไวกว่านี้ แต่เสียดายมันมีต้นไม้เยอะไง ต่อให้ไม่มีก็เถอะ แต่มันจะสุ่มนะว่าจะเอาต้นไม้ไหนนะ นี่มันป่าดงดิบชัดเลยทุกคนดูดิ เหมือนป่าดงดิบมากเลยนะ ปลูกไปเรื่อยๆนี่คือป่าดงดิบเลยอะ สวยงามอยู่นะบางที ผมรอมาตั้งนานแล้วทุกคน มันยังไม่โตสักทีเลย มันบั๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคนเนี่ย มันไม่โตเลยผมรอนานมาก รอจนอาหารคุกเสร็จแหละ เดี๋ยวพอไปดูนะนี่ นี่อาหาร cook เสร็จแล้วเห็นไหมยังไม่มาเลยปึ๊บ โอ้โห ไม่ติด dupe อะทุกคนไม่เป็นไรครับ นี่พอเราได้มาแล้วก็มาให้หนูนะหนูกิน หนูมันก็จะสุ่มของออกมานะครับ1ใน3อย่างให้เราเลือกนะฮะโอเคนี่ฮะผมอยากได้กล่องนี้มากๆได้กล่องและสวยงามครับ แล้วเราก็หาอาหารมาใส่อีกนะฮะ กระบวนไปอย่างเงี้ยนะทุกคนเสียดายนะผมไม่ได้ทาโก้เฟิร์นนะทุกคนแต่เป็น ID รองผมได้เฉยเลย ID รองเดี๋ยวค่อยทำ ID รองแล้วกันนะ รีวิวใน ID รองแล้วกัน ปึ๊บโอเคแล้วกดไปเหมือนเดิมรอไปนะฮะไปดูที่บ้านก่อนโตไหม ไม่โตเลยทุกคนเดี๋ยวอาจจะต้องออกเข้าใหม่ดูนะว่ามันบั๊กหรือเปล่า นี่ผมออกเข้าใหม่แล้วนะมันก็ยังเหมือนเดิมเลยทุกคน มันบั๊กอะไรหรือเปล่าเออนี่ไงนี่ไง มีตัวมาติดหนึ่งแล้วนะ โอ้เล็กมาก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ watering can ลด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  โอเคให้ทุกคนถ้าเกิดใครที่แบบขี้เกียจรอนะทุกคนให้แนะนำให้แบบว่าเร่งวิดีโอไปนะครับทุกคน ผมจะลดไปก่อนนี่มาแล้วอุ้ยหน้าจอดับบ่อยแท้ โอเคลดไปลดไป ปึ๊บรัวๆฮะ นี่อ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เองหน้าตาเหมือนแตงโมเลยทุกคน แต่เป็นแตงโมสีนวลนะครับ ออกมากี่ผลเนี่ยออกมา1 2 3 4ต้นหนึ่งได้4ผลเลยนะ ถือว่าเยอะอยู่นะครับทุกคน โอเคเลยนะสำหรับคนที่แบบไม่ได้มีแรคคูนแล้วแบบเน้นปลูกเยอะๆเพื่อจะเก็บเยอะๆนะฮะ แต่ถ้าใครมีแรคคูนแนะนำให้ปลูกต้นที่มันแบบว่าต้นเดียวนะให้แรคคูนมันเก็บต้นเดียวไปเลยนะจะดีมากๆเลย นี่รถไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้หน้าตามันเหมือนน้ำเต้าเลยเว้ย ดูดิ ButterNut Squash นี่ครับโตเต็มที่แล้วครับทุกคน เดี๋ยวเรามานี่กันนะฮะมาวิเคราะห์กันอันไหนดีลูกนี้แล้วกันฮะลูกนี้ โอเคมา ผมเดานะ30,000นะทุกคนมา30,000ลูกนี้30,000ครับ ปึ๊บ 70,000เฮ้ยราคาดีทุกอันเลยอ่ะเฮ้ยอัปเดตนี้โอ้โหนี่ฮะ ติดทองที่700,000เลยทุกคนเฮ้ยราคาดีทุกอันเลยครับทุกคน ผักของอันนี้ราคาดีทุกอันเลยนะฮะนี่ฮะดีมากเลยนะราคา ถือว่าใช้ได้นะเป็นต้นระดับแรที่ราคาดีเลยทุกคน โคตรดีเลยทุกคนใช้ได้เลยนะครับก็ถ้าใครเป็นมือใหม่นะปลูกก็คือสบายอยู่นะก็หาเงินมาแบบเก็บหอมรอมริบได้ง่ายๆเลยนะทุกคนโอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงนี้ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ไว้เจอกันใหม่หน้าครับทุกคนเจอกันครับ